แอฟ ทักษอรเหินฟ้าเช็คอินฮ่องกง ทริปนี้สะดุดตาน้องปีใหม่ โตเป็นสาวแล้ว แอฟ ทักษอรเกี่ยวก้อยลูกสาวน้องปีใหม่ เหินฟ้าเช็คอินฮ่องกง ทริปนี้เหมือนสองสาวพี่น้องมาเที่ยวด้วยกัน นางเอกสาวแอฟ ทักษอรต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เธอนั้นฮอตสุดๆ lucky in game และ lucky in love หัวใจสดใสเป็นสีชมพูสุดๆ เพราะมีพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์มาคอยดูแลหัวใจเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าเป็นคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงที่แฟนคลับกรี๊ดสุดๆเลยล่ะค่ะล่าสุดเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ ระหว่างคุณแม่คนสวยแอฟ ทักษอรกับลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ ที่ตอนนี้บอกได้เลยว่าโตเป็นเพื่อนคุณแม่ได้แล้ว กับทริปล่าสุดที่แม่แอฟเหินฟ้าไปเที่ยวฮ่องกงกับน้องปีใหม่ แต่ทริปนี้เธอไม่เหงาแต่อย่างใด แม้หวานใจหนุ่มสุดหล่อนนกุลไม่มาด้วย แต่มีน้องปีใหม่เกี่ยวก้อยเป็นเพื่อนรักเดินทางไปเช็คอินทุกสถานที่จากภาพจะเห็นว่าน้องปีใหม่ทริปนี้เป็นสาววัยรุ่นมากๆ สวยหวานเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือดูแลคุณแม่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ